สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมซีซ่านะครับ ก็วันนี้จะมาสอนดันแต้มโหมดโซโล่นะครับ เป็นโหมด rank นะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนเล่นหรือว่า เล่นยากนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนดันแต้มนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แต้ม ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต้มนะครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อ่า วันนี้ก็จะสอนเทคนิคให้ทุกคนว่าดันยังไงให้ขึ้นนะครับ บวกทุกเกมแน่นอนนะครับ ก็ skill ก็เซตประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น skill สายดันดุนะครับ ก็สำหรับใครที่จะ save แต้มบ้างหรือว่า แบบเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยเก่งก็สามารถเอาโคโน่มาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็จัสตินแทนลูน่านะครับ อ่า ก็ skill ก็จะประมาณนี้นะครับสัตว์เลี้ยงแนะนำให้เป็นนกนะครับ เพราะว่าจะได้โดดไกลเนาะ เรามาดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยนะครับ เอาละครับทุกคนเปิดมาก็เราก็อยู่กับโหมดเกาะสวรรค์นะครับ ผมจะเลือกโดดเป็นทางด้านของเมืองลงสีนะครับ เพราะว่า ลงบ่อยนะครับสำหรับคนดูคนไหนนะครับ ที่ถนัดเมืองไหนหรือว่าลงบ่อยก็ สามารถไปลงกันได้นะครับ เราต้องมั่นใจด้วยว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า ส่วนผมก็มั่นใจนะครับ ถ้าคนเยอะหรือว่าไม่ไหวก็สามารถถอยได้นะครับ อ่าก็ตอนนี้โหคนกับผมนี่โคตรเยอะนะครับ ผมก็จะลงมาแล้วก็ถือโอ้ตอนนี้ได้สกานะครับ มีคนลงยังไม่ถึงนะครับ ผมก็ยิงไปแล้วก็เปิดหัวไปแล้วก็ตายนะครับ คิวแรกของเรานะครับ เราต้องเล่นแบบใจเย็นด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียงมีคนโดดมานะครับ จากข้างหลังนะครับ นี้ผมก็จับยิงซ้ายปาดนะครับ โอ้โห ไม่ตายนะครับจังหวะนี้ก็เข้าหัวไปนะครับ ก็เราต้องเล่นแบบ ไอ้นี่ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็เน้นการฟาร์มของเน้น save บ้างนะครับสำหรับคนที่ฟรีแต้มนะข้างหน้าผมก็เปิดไปนะครับ โอ้โห ไม่ down นะครับ ผมว่าเราก็ต้องปล่อยให้มันยิงกันก่อนนะครับ รอแบบจังหวะเข้าไปแจมนะ ผมก็จะฟาร์มของเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบนะครับ แบบใจเย็นไว้นะครับผมอ่ะ เพราะว่าเราเน้นการบวกนะครับ ไม่ใช่แบบจะลงมาตายลงมาตายนะครับอ่ะมีคนยิงผมโอ้โหจังหวะนี้ข้างบน ครับแล้วผมก็สวนไปหนึ่งทีแดงๆนะครับ โอ้โห ไม่ตายนะครับผม อ่า แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ ก็ ปล่อยให้เขายิงกันไปนะครับ ก็เลือกที่จะฟาร์มของอะไรให้มันฟูก่อนนะครับ แล้วค่อย บวกนะครับ เพราะว่าของยังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ข้างบนก็เหมือนจะยิงกันอยู่นะครับ เราก็ต้องใจเย็นก่อนนะครับว่า แบบเผื่อขึ้นไปโดนหลังเข้าแล้วทำไงนะครับ เราต้องเล่นแบบมีสตินะครับ ผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องมือสั่นนะครับ ผมก็เปิดไปแล้วครับ โอ้โหแดงๆไม่ดาวเลยนะครับ ก็เขาก็น่าจะยิงกันอยู่จากข้างบนนะครับ เหมือนผมก็ ว่าจะขึ้นไปสวนนะครับ ไปสวนหัวตึงๆอย่างนี้นะครับ ก็ ผมว่าผมมั่นใจตัวเองนะครับจังหวะนี้ผมก็ขึ้นไปนะครับ อ่า ขึ้นไปปิดตัวนี้โอ้โหโดนตัวนี้เปิดหัวมาเกือบตายนะครับโอ้โหช็อตนี้คือพลาดจริงๆนะครับ เกือบตายนะครับโอ้โหถ้าลบนี่คือน่าจะลบเยอะนะครับ เพราะว่า ห้าพัน แต้มคนก็เหลือเยอะเลย เหมือนขวาผมก็จะมีด้วยนะครับช็อตนี้ก็คือแบบ โหยากมากเลยนะครับ ที่จะรอดนะครับ ผมคิดว่าจะไปแลก ice wall ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากของไม่พร้อมนะครับ เหมือนเขาก็จะตามผมมาแล้วนะครับ เพราะว่าได้ยินจากเสียงตีนนะครับ เพราะว่าใส่หูฟังด้วยนะครับ นี่ไงมันจะมาจริงๆด้วยครับจังหวะนี้ผมถือลูกซองมายิงโอ้โหแดงๆนะครับ ก็เขาก็ตายไปนะครับ ก็ได้คิวหนึ่งไปเนาะ เป็นสามคิวนะครับ ผมอ่ะแล้วก็จะ เก็บของฟาร์มให้ฟูก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาคนเนาะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมก็ต้องเคลียร์หลังก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเข้าวงไม่งั้นโดนหลอยหลังแน่นะครับ เหมือนผมจะขึ้นมาแล้วโดนเปิดนะครับ ผมมานี่ไงขวามาโอ้โหโดนเปิดตึงๆนะครับ ผมก็สวนเข้าไปเม็ดนึงนะครับโอ้โหช็อตนี้โอ้โห เขาเกือบตายนะครับ ผมก็เจ็บเหมือนกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้เขาปาดผมแต่ผมยิงเขาไม่โดนนะครับเขาก็เข้าไปข้างในนะครับ ผมยังไม่ตามเขาเพราะว่าต้องพันยาก่อนนะครับ ต้อง save ก่อน เดี๋ยวเข้าไปวิ่งตรงๆไม่มี wall มีโอกาสโดนยิงหัวตายได้นะครับ ต้องใจเย็นเนาะ อ่า ผมก็เปิดโคโน่เอ้ยโคโน่อะไร <laughs> ขออภัยนะครับ ผมก็เปิด อารมณ์นะครับ ก็ข้างหลังก็ยิงผมมานะครับ เหมือนเขาจะเอาผมไม่ได้นะครับ ผมเอามาเจอตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปิดเข้าไปก่อนนะครับร่วงไปหนึ่งทีนะครับ โหซองยาวเจ็ดโคตรแรงนะครับ ผมโคตรดีสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ หรือว่า แบบ ใครที่ไม่มีแบบเป็นสายฟรีพวกนี้ก็ ต้องแบบอันนี้ทุกคนใจเย็นๆไว้นะครับ ไม่ต้องรีบเวลาแบบ ไอ้ที่ทุกคนมั่นใจอ่ะเราค่อยเล่นนะครับ แนะนำให้ลงเมืองที่ถนัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรารู้จุดว่าเราต้องเล่นยังไงนะครับ เพราะว่าเราลงบ่อยเนาะ ผมก็จะไปเก็บไอ้ดอปด้านหน้านะครับ เพราะว่าไม่มีไอ้วอลเล่นนะครับ เหมือนไอ้ดอปจะมีไอ้วอลให้ผมนะครับ ปกติทุกไอ้ดอปจะมีไอ้วอลให้ทุกคนนะครับ เราก็เลือกที่จะไปเก็บไอ้วอลก่อนเนาะ อ่า skill ก็ แล้วแต่ทุกคนถนัดเลยนะครับ แนะนำให้ เล่นโคโน่นะครับ ไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้นะครับอาโลกเนี่ยเพราะว่าผมชอบแบบซองซิ่งนะครับ เพราะว่ามันคิวดีนะครับ ผมเลือกที่จะไปเอ่อ ไอ้นี่นะครับ เช็คว่า มันมีไหมหรือว่าแบบเผื่อมันมายิงหลังผมนะครับ ในกรณีที่เราจะเข้าวงเนาะ ก็เราต้องเช็คให้รอบคอบก่อนนะครับ ว่า มีตัวหรือไม่หรือว่าไม่มีนะครับ ผมก็จะเช็คไปแถวแถวโรงสีก่อนนะครับ ก็ฟาร์มเรื่อยๆแลกของก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญก็มีแปดร้อยนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆไว้เนาะ อ่าผมก็จะแลกชิปไว้เป็นซองสามนะครับ เพราะว่าจะได้ยิงแรงขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะเราเน้นบวกทุกตานะครับ ไม่ใช่มาลบเนาะ อ่า แล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ก็เก็บ ที่ดีดไปนะครับ สำหรับการเข้าวงแบบมีตัวด้านหน้าเราล็อกเราไว้นะครับ แล้วก็จะใช้ประโยชน์ในการดีดไปนะครับ ไม่ต้องใช้มั่วนะครับ เครื่องดีดแล้วก็จะเก็บไว้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะ วิ่งลงมาจากเนินเขานะครับ ก็จะเลือกที่จะไปเปิดตู้เพราะว่าผมมีที่เปิดอยู่นะครับ ที่เปิดตู้อ่ะมันจะมีไอ้วอลดรอปให้เราเลยนะครับ ก็ หรือว่าของต่างๆนะครับ ถือว่าฟูลใช้ได้นะครับ เข้าไปตู้ทีเดียวนี่โอ้โหของเต็มเลยนะครับ อ่า ตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบหกคน ผมก็ได้มาสี่คิวนะครับ ก็ยังถ้าถ้าตายก็น่าจะลบอยู่นะครับ ก็ต้องเล่น safe ไว้เนาะ เพราะเรามาคนเดียวถ้าเรามีคนยิงเราตายอ่ะ เราไม่สามารถเกิดได้เลยนะครับ ไม่ใช่แบบเกมแรกเนาะ อ่า ที่ผมวิ่งลงเพราะว่ามีไอวอลนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีไอวอลไม่ควรทำเลยนะครับ วิ่งลงอย่างนี้ ถ้าโดนเปิดมานี่ ตายเลยนะครับผม อ่า ผมก็จะเลือกที่จะฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน สไตล์ผมเองนะครับ ก็ตัวไหนมั่นใจแล้วค่อยยิงนะครับ อ่า ผมก็จะเลือกที่จะฟาร์มก่อนนะครับ เน้นฟาร์มของนะครับ ตอนนี้ยังไม่เน้น kill นะครับ เพราะว่าเรามีสี่ kill แล้วนะครับ ก็ควร save ของไว้ท้ายวงนะครับ อ่า ผมเลือกที่จะ ไปฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าวงมาแล้วนะครับ จากจุดที่ผมเช็คไว้มันไม่น่ามีตัวนะครับ เพราะว่า ผมได้เช็คไว้แล้วนะครับ จากโรงสีถ้ามีก็มีไม่เยอะนะครับ แบบโอกาสน้อยที่จะมีเพราะว่าเราเช็คไปแล้วเนาะ ก็ต้องเช็คให้รอบคอบนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกว่าต้องเคลียร์หลังให้ขาดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าวงได้เนาะ อ่า จังหวะนี้นะครับ ผมก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ เหมือนจะเจอตัวนะครับ ด้านซ้ายมือทุกคนเห็นป่ะแวบๆเมื่อกี้ เห็นไหมแวบๆเมื่อกี้ แล้วผมก็จะวิ่งลงแววเขานะครับ ผมจะไม่ยิงไกลนะครับ เพราะว่าเขาจะเดี๋ยวเขาจะหนีได้นะครับ ผมก็จะเลือกซองชาร์จไปเลยครับ โอ้โหตรงนี้ก็เรียบร้อยไปหนึ่งคิวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาปืนไกลอ่ะมันจะติดโคโน่ มันให้ ให้เขาอ่ะหนีไปได้นะครับ อ่าผมก็จะได้ดีดไป จากเครื่องดีดเก่าเขาเนาะ แล้วก็จะลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะไป หาที่เล่นตรงกลางวงนะครับ เพราะว่าเรากดมาคนเดียวนะครับ โอ้ยวอลตัวนี้ผมของตอนนี้คือฟูลมากๆเลยนะครับ ก็พร้อมสำหรับการที่จะบวกนะครับ จังหวะนี้ก็ วิ่งหาคนเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวไหนที่เรามั่นใจค่อยยิงนะครับ ผมตอนนี้ผมเจอตัวนะครับ โอ้โหพวกนี้โอ้โหปาดมาอย่างนี้ยิงว่าวโอ้โหตั้งไอวอลทันนะครับ ต้องตั้งสตินะครับ ไม่ต้องมือแบบสั่นนะครับ เวลาเจอตัวนะเขาเล่น skill โดนนะครับ เราไม่ควรแบบจะวัดกับเขาโอ้โหเหมือนหลังจะยิงผมนะครับ เหมือนเป็น วี เอส ด้วยนะครับ ก็เราก็จะใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเขามี skill โดนเราไม่ควรวัดกับเขานะครับ เพราะว่ามันจะ ทำให้เรานะครับ slow มากๆเลยนะครับ ไม่เล่นยากมาก ผมก็จะกำระเบิดเช็คไปหนึ่งทีนะครับ ข้างบนก็ ไม่มีนะครับ เขาก็น่าจะดักไว้แถวหน้าต่างเนาะ ก็ จะรอเขาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ต้องเคลียร์หลังให้ขาดที่ผมบอกนะครับ ก็เรารู้สึกว่าเราไหวก็ต้อง วัดกับเขานะครับอ๋อผมก็เปิดหัวไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โห จังหวะนี้มีตัวนะครับ แนะนำให้ทุกคนนะครับ ใส่หูฟังนะครับ อันนี้ก็โอ้โหเหมือนผมจะฟาร์มชิลไปหน่อยนะครับ ก็ขอโทษทุกคนนะครับ แนะนำให้ทุกคนไม่ควรทำอย่างนี้เลยนะครับ ก็ควรตั้ง ice wall ไว้นะ เพราะ ice wall เราเยอะแล้วเราไม่ควรแบบ แบบกัก ice wall ไว้นะครับ มันอาจทำให้เราตายได้เนาะ เวลามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเรา อันนี้ก็ ผมก็จะปาระเบิดน้ำแข็งไปหนึ่งทีนะครับ อ่า มันจะโดนเขานะครับ เราก็ต้องรอเขาก่อนนะครับ ผมต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเขาแบบ ไม่ตายเขาอาจจะมายิงหลังผมก็ได้นะครับ เวลาที่ผมเข้าวงเนาะ ผมก็จะเลือกเคลียร์เขาไปก่อน ตอนนี้ผมก็เช็คเรื่อยๆนะครับ เผื่อแบบไม่ควรอยู่นิ่งมากๆเลยนะครับ เราควรเปลี่ยนตำแหน่งเล่น เหมือนหลังจะยิงกันอยู่นะครับ เราไม่ควรไปนะครับ เพราะว่าเรายังเคลียร์ตัวนี้ไม่เสร็จเนาะ เอาเขาอาจจะมายิงหลังเราได้นะครับ เราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน ผมก็จะวิ่งหาใครเลยนะครับ แล้วเช็คตรงนี้นะครับ นี่ไง โดนโดนเขาไปอีกนะครับ โอ้โห skill โดนเรา ก็เราควรระวังนะครับ เขาก็กดโดนไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมก็ไม่ได้กังวลเลยนะครับ เพราะว่าเขากดโดนไปแล้ว อันนี้ก็ผมก็จะ รอเขาเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ก็หลอกสับหลอกสับหลอกก็ เปลี่ยนตำแหน่งไว้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องอยู่ที่เดิมเพราะว่าเขาจะแบบสับให้เขาสับสนนะครับ อ่าผมเลือกที่จะรอเขานะครับ ผมก็ต้องสเต็ปหลอกไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ นี่ไงนะครับ เขาก็พลาดโดดลงมานะครับ แล้ววันนี้เขาก็เจอผมนะครับ ผมปาดปาทีโอ้โห โดนเม็ดนึงนะครับ เขาก็น่าจะลนนะครับ จังหวะนี้ ผมไม่ควรขึ้นตามเขานะครับ เพราะว่า เราเสียเปรียบนะครับ เหมือนเขาจะโดดลงมานะครับทุกคนต้องใส่หูฟังนะครับจะว่าจะได้ยินเสียงดีๆเนาะนี่ผมปาดเขาโอ้เขายิงผมจังหวะนี้ผมยิงยิงยิงตั้งไอ้วอลโหโคตรเจ็บอะครับแดงๆไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เขาก็โดนไปหนึ่งทีนะครับ ผมอ่ะก็เคลียร์ตัวนี้ไปได้นะครับ ถือว่า หลังน่าจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็เราก็เจนกันก่อนแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆโอ้โหตอนนี้ไอ้วอลผมโคตรเยอะเลยนะครับ ก็ตั้งยี่สิบสองลูกอ่าผมก็ใจเย็นๆนะครับ จังหวะนี้ ก็รอรอวงมาก่อนต้องตั้ง ice wall ปิดนะครับ เราไม่ควรกัก ice wall ไว้เนาะว่า ice wall เราก็เยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ควรใช้เนาะ ถ้าเราตายเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แค่เสีย ice wall ไปสองสามลูกก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบไม่ใช่ ice wall เราน้อยเนาะไม่ควรกัก ice wall เหมือนตั้งน่าจะมีตัวยิงกันนะครับ ผมก็จะรอกระโดดยิงเขานะครับจังหวะนี้โอ้โหโดนเม็ดเดียวโคตรเบาเลยนะครับ ก็เหมือนวงจะบีบหลังผมนะครับ ผมก็จะตั้งเครื่องดีดที่ผมเก็บไว้นะครับ เพื่อในการเข้าวงนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงนะครับอ๋อ กระโดดตั้งเครื่องดีดก็ดีดเข้าในวงเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ดีดเข้าไปนะครับ ก็ไม่ควรวิ่งเข้าเลยนะครับ มันอาจจะเสี่ยงที่จะเสียทรัพยากรเราก็ได้นะครับ เหมือนจะมีคนขึ้นเคนเหลืองนะครับ แล้วก็ต้องดูดีๆนะครับ อ่าแล้วผมก็จะเลือกที่จะ วิ่งเข้าไปแจมด้านหน้านะครับ เพราะว่าเขายิงกันอยู่นะครับ เป็นโอกาสดีที่เราจะแจมเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็หาคนที่ชอบมายิงข้างหลังนะครับ เพราะว่า มันแบบมีโอกาสที่เราจะได้คิวมากๆนะครับอ่ะผมก็กดไปเรื่อยนะครับ ก็ตายนึงนะครับ ผมก็ลัดเขาไปหนึ่งทีนะครับ ผมเม็ดเดียวเหมือนเขาจะตายนะครับ ด้านหน้าก็ผมก็การระเบิดเช็คไปหนึ่งที เหมือนเขาจะเข้าข้างในนะครับ ผมก็จะไม่วิ่งไปขวานะครับ ผมจะออกซ้ายแทนเนาะ เหมือนผมจะหลอกเขานะครับอ่าจังหวะนี้ด้านหน้า ผมก็เหมือนเขาจะอยู่ในไอวอลแดงนะครับ ผมก็ ชักเป็นลูกซองผมก็โดดปาดเป็นทีโอ้โห ไม่โดนนะครับ โอ้โหแล้วเขาก็ร่วงครับ เหมือนเขาจะมีเข็มฉีดยานะครับ โอ้โหผมก็จะตั้งไอวอลไปยิงเขานะครับ โอ้โหสองเม็ดโอ้โหร่วงเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะมีเข็มฉีดยาก็พอ ก็ตอนนี้ก็เหลือสี่คน ผมก็ได้มาเก้าคิวนะครับ จังหวะนี้ผมก็บวกแล้วนะครับ ก็เก้าคิวน่าจะบวกประมาณสามสิบบวกหรือว่ายี่สิบบวกนะครับ แล้วแต่เราทำ damage หรือว่า kill นะครับส่วนข้างบนก็ผมก็จะกดข้างบนไปก่อนนะครับ โอ้โห ขาดเม็ดเดียวนะครับ ไม่งั้นเขาตายแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะฟาร์มของเขาไปก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้โอ้โห ice wall เขาเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โคตรเยอะเลยนะครับ โอ้โห แบบ เยอะจัดๆเลยนะครับ ตั้งชาตินี้ไว้เกมอื่นได้นะครับ โอ้โห ผมจะเปลี่ยนมาเล่นสกาแทนนะครับ เพราะว่าบูทแพ็กยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ ไม่ค่อยจะโดนหัวเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้วงก็บีบมาแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเอาลูกซองเจาะ ice wall เขาออกนะครับ แล้วก็จะเลือกที่จะดัน ice wall เข้าวงนะครับ ไม่ควรวิ่งตรงๆนะครับ เพราะว่าเรามี ice wall เราก็ควรดันเข้านะ เรามี ice wall ตั้งยี่สิบห้าลูกแล้วผมก็จะดันเข้าเหมือนจะโดนซ้ายกดนะครับ อ่ะตั้ง ice wall ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ใจเย็นนะครับผม แล้วก็ผมกระโดดปาดหัวแดงๆนะครับ ไม่ตายนะครับผม โอ้โห ก็ตั้ง ice wall ใจเย็นนะครับ ผมก็จะกำระเบิด ผมก็ลืมเก็บระเบิดไว้นะครับ โอ้โห เสียดายจัดๆไปเน้นเก็บ ice wall ไปหน่อย อ่า เหมือนผมจะวิ่งชาร์จเขานะครับ จังหวะนี้ว่าไง ผม ผมเหมือนหลังจะยิงด้วยนะครับ โหชาร์จเขาโหยิงว่าวอย่างนี้ ผมก็ตั้ง ice wall รัวๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบเสีย ไม่ต้องแบบสนใจนะครับ ว่าจะเสีย ice wall มากนะครับ เราก็ตั้งไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเหลือแค่สามคนแล้วเนาะ อ่า จังหวะนี้ผมก็ตั้ง ice wall ปิดออกนะครับ แต่มันไม่ออกให้ผมนะครับ เหมือนเขาจะกำระเบิดมา โอ้โห ถ้าเอาเกาะสี่นะครับ ดีนะผมเกาะสี่ถ้าไม่เกาะสี่มีโอกาสที่จะผมเหมือนเขาจะยิงตีนผมด้วยนะครับ ผมเราต้องตั้งเช็คดูดีนะครับผมเขาจะจอบไม่ยอมเลยนะครับ จังหวะนี้ผมก็ยิงเขาไม่โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โห แล้วผมจะมาโหเสียงตีนมาจังหวะนี้ ไม่ตายนะครับ โอ้โหผมยิงขนาดนี้ โอ้โห ผมก็พลาดให้เขานะครับ โอ้โห เป็นเพราะผมไม่ตั้งให้วอลเองนะครับ ผมคิดว่าเขาจะยิงไม่โดนในกรณีที่มอนโคโน่นะครับ อ่า แล้วก็บวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บวกสามสิบสามนะครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับที่สามเนาะ ถือว่าบวกอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อ่า วันนี้ผมก็แต้มผมก็อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย กว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย